สวัสดีค่ะ สวนมุมไม้บ้านมาพบเจอกับทุกคนอีกแล้วนะคะ อันนี้ของจริงนะคะ ไม่ใช่ไม้ประดิษฐ์ถึง เอ่อ เวลาที่เขาจะออกดอก อันนี้คือเหลืองชัชวาล เมื่อคลิปที่แล้วเราก็มีจำหน่ายไปนะคะ เนี่ยค่ะที่แม่ค้าปลูกเป็นกำแพงเนี่ยค่ะ ใช้เวลาแค่สองปี ปีเศษๆนะคะ ต้นเดียวเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามารู้จักกับเอ่อเจ้าของสวนปลูกเพาะรักนะคะ ในคลิปของมุมไม้บ้านนะคะ วันนี้พี่กุ้งจะมีอะไรมานำเสนอ สวัสดีค่ะพี่กุ้ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่กุ้งขอเบอร์ติดต่อ
เบอร์ติดต่อนะ ศูนย์เก้าหก หนึ่งเก้าหก หนึ่งห้าเก้าสี่ ครับ
ศูนย์เก้าหกหนึ่งเก้าหกหนึ่งห้าเก้าสี่นะคะ
เบอร์นี้ก็ add ไลน์ได้เลย
จ้ะ แล้วต้นไม้พี่กุ้งนี่รวมค่าจัดส่งไหมคะ
อันนี้ต้นไม้เนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าเราไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ เพราะว่าค่าจัดส่งอ่ะตอนนี้มันราคามันสูงขึ้น แต่ว่าเราก็ยังคงอยู่ที่ราคาเดิมอยู่ ก็คือเริ่มที่ แปดสิบ บาท ถ้าเป็นกระถางเดียว แต่ถ้าสองสามกระถางเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ถ้ามีกรณีพิเศษอย่างเงี้ยบางทีมันหนักไปอะไรไปก็อาจจะมีบอกกันว่าค่าค่าค่าส่งอาจจะแพงขึ้นหน่อย
ใช่ค่ะโอเค
ประมาณนั้นครับ เพราะฝนนี่มันกำลังจะตกแล้วเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่า
ใช่ใช่ใช่แต่ขอไปอย่างรีบๆเลยนะคะมาเริ่มตรงนี้
ครับ ครับ
อันนี้เป็นแบบธรรมดา
อ่ะ ธรรมดา
ธรรมดาแต่ two in one นะคะเนี่ยมีสอง
คือเขามีสองสี
สองต้นใน
สองต้นครับ
ในหนึ่งกระถาง เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
อันนี้ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเอง
รากประมาณนี้แล้วเนี่ย
นี่
รากเยอะอยู่
เข็มสามสีตัวโบราณนะคะ แล้วก็มาเข็มสามสีตัวใหม่
ตัวใหม่ตัวนี้ตัวใหม่
ตัวนี้ราคาจะค่อนข้างแรงกว่าหน่อยค่ะ
แต่สีเขาสวยอยู่
ค่ะ
ตัวนี้สองร้อยยี่สิบ
อันนี้สองร้อยยี่สิบนะคะ
ครับ ทรงกอใหญ่เหมือนกันก็จริงๆอยู่ประมาณ
ค่ะ
เก้าสิบถึงหนึ่งเมตร เนี่ย
โอเค
ทรงสวยอยู่ครับ แล้วเดี๋ยวต่อกันที่ตัวหน้านู่นเนาะ
ค่ะ ต่อกันตรงไหนประโยงประโยง
ต่อกันที่ประยงประยงครับ ประยงมีสองตัว
อันนี้ประโยงใบแก้ว
ใบนี้อันนี้ใบแก้ว
ใบแก้วเอาไปแค่
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเนี่ยกำลังดอกออกดอกอ่อนๆ
ครับ
หอมมากนะคะ เหมือนน้ำหอมฝรั่งเศสเลยกลิ่นเขา
ใบแก้ว ตัวนี้ก็จะฟอร์มสูงนิดนึง
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นใบประยงด่าง
อันนี้เป็นตัวแคะ
ตัวด่างด้วยแค่
ตัวแคะด้วยด่างด้วย
ครับ เอาราคาเดียวกัน
ค่ะ ราคาเดียวกันแต่คนละขนาดและคนละสายพันธุ์
ครับ คนละขนาดครับ อ่าใช่ต่อไปที่ตัวนู้นเลยครับ
อันนี้ด่างกับไม่ด่าง อันนี้
ตัวนี้เป็นโมก
อันนี้เป็นโมกด่างแคระทั้งด่างทั้งแคระเนี่ยออกดอกเต็มเลย
แคะ อ่าโมก ครับ อันนี้อยู่ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
แบ่งปันกัน
เอาไปทำบอนไซก็ได้นะคะใช
บอนไซเนาะ อันนี้อันนี้จัด่รูปทำบอนไซได้
ค่ะ ร้อยแปดสิบ เรามาต่อกันที่กลางด่าง สวยนะคะ บางคนก็ก็จะเรียกว่ายางอินเดีย
อ่า อยู่ในตระกูลเดียวกันเป็นไม้ยางเหมือนกันครับ
ค่ะเป็นไม้ใหญ่นะคะ แต่ถ้าเกิดเราลงกระถางเราคุมฟอร์มได้ เท่าไหร่คะ
ร้อยแปดสิบตัวนี้ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
ครับ
อันนี้มา
มาต่อที่ตัวนี้อีกตัวหนึ่งอะไรมามาไม้เตี้ยเลยเนาะมาฟอร์มเล็กละ
ตัวแคะอีก ใช่ใช่ อันนี้คือแก้วแคระหอมมาก
แก้วแคะ
นี่กำลังไลฟ์อยู่กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
ใช่อันนี้ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบนะคะ
พุ่มเบลอเลยเอาไปเปลี่ยนกระถางได้แล้วพุ่มใหญ่มาก
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือเอ่อธรณีเย็นนะคะ นี่จะให้ดูดอก ดอกเขากินได้นะคะ
เนี่ยดอกเขาประมาณนี้
ค่ะ ถ้าเอาไปแกงแค
ครับ
ค่ะ เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
อันนี้ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งนะคะธรณีเย็นเป็นว่านไม้มงคลค่ะ
กอใหญ่อยู่เนาะ ครับกอใหญ่อยู่ครับ ต่อที่ตัวนู้นนะครับ
อันนี้มาตัวเล็กอีกตัวหนึ่ง
อ่า
ไปแบบด่วนๆ
ตัวนี้เป็น
เป็นอะไรนะ เดี๋ยวก่อน เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะคะ เขาไม่ใช่เขาฤาษีเนาะ เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า พะล่วง เขาตอกพะล่วง
เออพะร่วงเขาต่อพะร่วงครับตัวนี้
นี่ อันนี้ดอกนางจะสี สีชมพูอ่อนๆ ออกขาวๆ เท่าไหร่คะ
ขาวขาวแซมชมพูตัวนี้ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งเป็นไม้แดดนะคะ
ตัวนี้เลี้ยงเลี้ยงง่ายอยู่ครับ
ค่ะ แล้วก็มาต่อที่ตัวนี้ค่ะ พลับพลึงด่าง
พระพึ่งด่าง
ค่ะอาจจะเป็นไม้โบราณ
ลายเส้นเขาสวยอยู่ครับตัวนี้ด่างด่างสวยอยู่ตัวนี้ร้อยห้าสิบพอ
ร้อยห้าสิบ
ลูกค้ารับไปก็ไปเปลี่ยนกระถางได้แล้วเพราะรากประมาณประมาณนี้เลย
ดู ดูรากสิคะ
เปลี่ยนไซส์ไซส์ไซส์ใหญ่นิดนึงเพราะเราทำไซส์นี้ก็คือว่าส่งง่ายอยู่ครับ
<laughs> ใช่ ส่งง่ายอยู่นะคะ
ครับ ร้อยห้าสิบ
แล้วเรามาที่ตรงนี้อ่ะ
อ่าเรามาต่อด้านบนที่ไม้
อันนี้เอกวาดอร์บลู ดอกสีส้มนะคะ เราจะมีสองไซส์ให้เลือกไซส์นี้ ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบอันนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
อันนี้ไม่หน่อยราคาใหญ่มาก
ใหญ่ขึ้นมาเยอะเพราะเป็นไม้ไม้ไม้เลี้ยงเลี้ยงนานละ
ใช่ค่ะ อันนี้เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
นี่สี่ห้าครับสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบนะคะ
อยู่ในกระถางขาว
ค่ะ
คือสีของเขาจะสวยเนี่ยตัวนี้
สีสวยยิ่งยิ่งโตขึ้นมันยิ่งสวยเป็นไม้เตี้ยๆนะคะ
บูออกบูบูครับ
พุ่มพุ่ม อันนี้คือกุ้ง
ครับกุ้งกุ้งด่าง
เท่าไหร่คะ
กุ้งเอาสองยี่ครับ
สองร้อยยี่สิบนะคะ
สองร้อยยี่สิบเนี่ย มีประมาณหกเจ็ดใบแล้วมีช่อใหม่ขึ้นมาแล้ว
ค่ะ ด่างสวยชะมีฮาร์ปด้วย อันนี้อ่ามาไม้เล็ก
แอแคะกวักมรกตเอ้ยกวักมรกตแคะ
กวักมรกตแคะ อันนี้แคะแบบแคะจริงๆเลย
คือเราไม่อยากให้ลูกค้ารับไปเล็กๆเอาเป็นกอเลยดีกว่าตัวนี้ตัวนี้สองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบ
ค่ะกอใหญ่เท่าไหร่คะสองร้อยห้าสิบนะคะ
ครับ
กวักมรกตเหมือนกัน
นี่กวักอีกตัวหนึ่ง บางคนเขาเรียกขวักดำกวักมรกตดำ
กวักมรกตดำนะคะ
ครับเอาเป็นกอเหมือนกันครับตัวนี้ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบเองค่ะ
นี่ เป็นพุ่มเลย เป็นไม้ฟอกอากาศได้นะครับขอให้มีแสงแค่นั้นเลี้ยงภายในได้ขอให้มีแสงส่องถึง
ฉาไม่ชอบน้ำนะคะ
ครับ
อันนี้มาที่ดอกหอมหวน
นี่ก็จะเป็นไม้แดดอีกตัวหนึ่ง
โอ้ยหอมจัง
เสน่ห์ของเขาอยู่ที่ดอกสวย
นางชื่อ
ไข่ดาวใช่ไหมไข่ดาวครับ
ไข่ดาวอันนี้เราตอนกิ่งเองนี่ดอกตุมๆเต็มเลยก็เถิบมาให้ดูนี่
ครับ นี่ได้ดูว่ามันกำลังออกดอกเยอะอยู่
ใช
บางคนลูก่ค้าถามหาอยู่ตอนนั้นช่วงนั้นยังไม่มีขาดอยู่
ใช่ถ้าไม่มีดอกแม่ค้าก็จะไม่เอามาไลฟ์เพราะว่ามีแต่กิ่งก้านใบ
ครับ
เท่าไหร่คะเนี่ย
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบนะคะ
ครับตัวนี้ร้อยแปดสิบแบ่งปันกันเพราะตัวนี้เราทำมีจำนวนอยู่
ค่ะ อันนี้มาว่านอีกตัวหนึ่ง
สิบแสนเนาะ
ชื่อสิบแสนด่าง
ครับ
อันนี้ด่างมากๆเลยค่ะ ด่างเยอะเลยค่ะ
ด่างทุกใบเอางั้นเถอะว่ามันสวยอยู่มันไม่มันไม่ติดเขียวเลยมีแต่ติดติดติดด่างหมดเลย
นี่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  ด่าง ออกมาใหม่ก็ด่าง
ตัวนี้ยังหายังหายากอยู่และแพงอยู่ครับตัวนี้เราแบ่งปันที่สองร้อย
ค่ะ สองร้อยนะคะสิบแสนด่าง
ครับนี่ ตัวใหม่ใบลายช่อก็ออกมาเป็นด่างเหมือนกัน
อ่า ไหนๆก็วาดและลงมาตรงนี้ก่อน
ครับ
อ่า อันนี้คือกวักหงสานะคะ เนี่ยคือดอกเขาจะเป็นอย่างนี้
มีลูกค้าถามหาอยู่เหมือนกันแต่ช่วงนี้เราเราเห็นดอกแล้วเราถึงเอามาไลฟ์ได้
นี่กอยังใหญ่ กอใหญ่นะคะ
ครับ
อันนี้ดูกอใหญ่มากๆเลย
มีหัวย่อยอีกเยอะอยู่
ค่ะ โอ้ยราคาดีด้วยค่ะแอบเห็นสองร้อยยี่สิบเอง
ตัวนี้สองสองร้อยยี่สิบ ครับกอเบลเลอร์เลย
อันนี้มีกอเดียวนะคะ
ครับ
หมายถึงมีกระถางเดียว
กวักหงสา
มาทางนี้
สนใบพายเนาะ
สนใบพายแคระ
แคะ ครับตัวนี้แคะ
ตัวนี้
เอาร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบนะคะ
ครับ คือไม่สูงมากครับตัวนี้แคะระบายพุ่มมันก็จะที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 
ค่ะ เหมาะเลี้ยงภายในด้วยค่ะ
อ่า
อ่า เราลงมาต่ำตรงนี้
อืม มาตระกูลวาสนา
วาสนาราคาเดียวกันเลย
อ่าราคาเดียวกันอันนี้สีขาวอันนี้สีเหลือง
ค่ะ สีเหลือง
ฮะร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบนะคะ
เผื่อลูกค้าจะหาอยู่ครับสองตัวนี้ก็หายากอยู่ครับปกติเราจะเห็น
ค่ะ
เล็ก
มาฝนลงเม็ดแล้วค่ะ
ๆครับเรามาต่อที่มะขามเทศด่างเนาะ
<laughs> มะขามเทศด่างเขาเพิ่งทิ้งชมพูไป เพราะว่าเวลาแตกยอดอ่อนจะสีชมพู อันนี้เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ตัวนี้สามร้อยครับ
สามร้อย กระถางเก้านิ้ว
ครับฟอร์มสวยอยู่ครับเนี่ย
ไปทำบอนไซก็ได้หรือลงดินก็สวยค่ะ
วัดไซได้ครับ อันนี้สามร้อย
มาตัวนี้คือน้ำเต้าต้นค่ะ
ต่อที่ น้ำเต้าต้น
ค่ะลูกก็ด่างนะคะ ที่เขาปลูกตามสนามกอล์ฟละค่ะ
ใช่ตัวนี้ตัวนี้ตัวด่างเลยล่ะครับ
ยังสวยอะค่ะ
ตัวนี้สามแปดสามร้อยแปดสิบครับสวยอยู่
ไม่ค่อยมีมานะคะ ค่ะ มีกระถางเดียว
คือเรามีแต่ฟอร์มไม่สวยเราก็เลยไม่ค่อยอยากไลฟ์แต่นี้ฟอร์มสวยแล้วเราก็มาไลฟ์ให้ให้ดู
ค่ะ เรามาต่อที่เข็มนะคะ เข็มอันดามันตัวนี้หอม หอมละมุนมากเลยค่ะ เข็มอันดามันใช่ค่ะ
พุ่มดอกเขาสวยตัวนี้ครับ
ไม่มีในท้องตลาดนะคะ
หายากหายาก ครับตัวนี้สามร้อย
ค่ะเราจะไม่ค่อยเอามาปล่อยเท่าไหร่
พุ่มใหญ่แล้วนะครับเนี่ย ครับเพราะปกติเรามีแล้วเราเรายังหวงอยู่
<laughs> เพราะมันหายากเข็มอันดามัน
ครับสามร้อย ต่อไปเป็นตัวไม้แปลกตัวหนึ่ง
อันนี้คือเทียนขาวค่ะ
เทียนขาวช่อเขาจะออกแบบนี้
เทียนขาว อันนี้ช่ออ่อน
ครับ
อันนี้ดอกบาน อันนี้เราไลฟ์ท่ามกลางสายฝน
อันนี้อยู่ประมาณหนึ่งเมตรความพุ่มสูงพุ่มหนึ่งเมตร
ค่ะ เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ครับ
อันนี้เป็นนางแย้มปีนัง
นางย้ายปีนัง ราคาเดียวกันแต่ว่าดอกเขาสวยอยู่มีให้เห็นดู
ยังแย้มปีนัง ค่ะ เนี่ย หอมด้วยนะคะ เนี่ย นี่
อันนี้ก็ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ แล้วก็มาตัวนี้ค่ะ โอ้ยเซียนไร้หนาม
ไร้หนามตัวนี้ก็ออกดอกเก่งนะครับแล้วไม่มีหนาม
ใช่ค่ะ
เลี้ยงทรงพุ่มสวยๆสูงๆก็จะสวยดีเหมือนกันตัวนี้ร้อยแปดสิบเหมือนกัน
ค่ะ ร้อยแปดสิบนะคะ
ครับ
แล้วก็มาตัวนี้มะดูกด่าง
มาดู มาดูด่างเหลือง
อันนี้ด่างเหลือง
ครับอันนี้ร้อยแปดสิบเหมือนกัน
นี่เราทำเองให้ราคาแบบ
ราคาเดียวกันเลย
เหมือนให้เปล่า
ครับ ทรงพุ่มสวยอยู่
เสียค่าส่งค่ะอันนี้คือเล็บคุดใบผักชี
อ่าได้คุปชี
ดูโคนซะก่อนดู ใหญ่มากค่ะไปเปลี่ยนกระถางหรือลงดินก็ได้นะคะกินได้ประดับได้ ใบเขาจะฝอยๆเหมือนผักชี
พุ่มสวยแล้วครับตอนนี้เราแบ่งปันที่สองร้อยแล้วกันทรงพุ่มมันสวยอยู่ครับ
สองร้อยนะคะ
กว่าจะได้อย่างขนาดนี้มันมันก็จะใช้เวลา
แล้วก็มาตัวนี้ซึ่งหายากมาก อันนี้คืออ่าส้มกิมจ้อค่ะ
กิมจอ
กินได้ทั้งเปลือกนะคะ กิมจ้อด่างถ้าดกๆเราก็เก็บเอาไปตักแห้งคลุกน้ำเกลือ
อันนี้พุ่มสูงอยู่พุ่มอยู่ประมาณร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบเมตร
ดอกมีดอกด้วยลูกเต็มเลยลูกอ่อนๆก็เยอะ
ครับ
เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
เปลี่ยนกระถางได้แล้วเรายังไม่ได้เปลี่ยนอันนี้สี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยแปดสิบราคาดีนะคะไซส์นี้อยู่ที่ประมาณเจ็ดแปดร้อย
ครับ ครับ มา
อ่า นี่เราไลฟ์ท่ามกลางสายฝนเป็นพุทธนะคะดูดอกเขาค่ะ
มาต่อที่ อ่า อ่า อันนี้เป็นทรงพุ่มอีกตัวเลยเอาเรียกง่ายๆว่าพุดด่างแล้วกันตัวนี้ครับกำลังออกดอกอย่างนี้เลยเลย
พุทธด่าง ค่ะตัวนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้เอาร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเองค่ะ
ครับ สูงอยู่นะครับตัวนั้น
อันนี้คือโยธกาแต่กระถางที่เราจัดส่งนี่ยังไม่มีดอกนะคะแต่เดี๋ยวเราจะให้ดูดอกเขาค่ะ
อืม เดี๋ยวหมุนให้ดูว่าดอกเป็นประมาณนี้นะครับ
อันนี้คือต้นแม่เขาดอกเขาจะคล้ายๆชงโคมาเลอะค่ะ เนี่ยค่ะคือดอกเขาจะเป็นทูโทน
ขายตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กเราสองร้อยยี่สิบพอ
สองร้อยยี่สิบเองนะคะเพราะเราทำเอง
ครับ ฟอร์มไม่ใช่เล็กเลยนะครับฟอร์มสูงแล้ว
ใช่เราทำเองค่ะอันนี้คือ ปิดท้ายเอ๊ยยังไม่ปิดสิพุทธบุญรักษาค่ะตัวนี้
พุทธ พุทธบุญรักษาตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ไม้ไม้ฟอร์มสวยเหมือนกันแล้วกลิ่นหอมมาก
ค่ะกลิ่นหอม
ตัวนี้เอาร้อยแปดสิบพอครับ
ร้อยแปดสิบโอ้ถูกมากเลย
ครับดอกกำลังออกเลยสวยเลยครับเนี่ยดอกเพียบเลย
ค่ะมีกระถางเดียวนะคะอันนี้เรามาปิดท้ายกันที่มิกกี้เมาส์ค่ะ
มาต่อที่อ่าตัวสุดท้าย ครับ
มิกกี้เมาส์เดี๋ยวก่อนเอ่อเดี๋ยวขอแม่ค้าเข้าไปตรงนี้นะคะ เพราะว่าฝนมันตก แล้วก็ต้นไม้ก็เกะกะ ต้องแทรกตัวเองเนี่ยค่ะมันจะเป็นสีเหลืองที่มิกกี้เมาส์เพราะว่าเม็ดเขาจะสีดำเหมือนตาตาตัวมิกกี้เมาส์อะค่ะ
อ่ะ นี่กำลังออกดอกเยอะอยู่เลย
ต้นนี้ใหญ่มากแล้วนะคะ
ครับ
หลังฉากมันเป็นไม้อื่นมันอาจจะดูไม่ชัดนะคะเดี๋ยวจะให้ดูโคน ราคาค่ะ
อันนี้สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบนะคะ
สูงประมาณเมตรกว่าๆนิดนึง
ค่ะ
ครับ
อันนี้ เราก็ฝากเพจสวนมุมไม้บ้านและสวนปลูกเพาะรักด้วยนะคะเนี่ยค่ะสวยงามมากเลยมาพร้อมกับสายฝน สวยนะคะแค่ต้นเดียวเท่านั้นนะคะเป็นม่านหมอกได้เลยแล้วเขาก็ออกดอกเรื่อยๆนะคะไม่ใช่ออกครั้งหนึ่งเหลืองชัชวาล เดี๋ยวยัง
ออกออกอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
พอหมดชุดนี้ก็เดี๋ยวก็จะมีชุดใหม่ครับ
ยังไงสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณลูกค้านะคะต้องรีบไปก่อนเพราะฝนตก
ใช่เพราะวันนี้รีบหน่อยเพราะฝนตกแล้ว
ฝนตก <laughs> ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ